ได้เวลาที่เรามาพบกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญ ฟูชาแนล ฟูชาแนล เอ้ย
หลังจากที่ผ่านการฝึกหนัก ก็สามารถปลุกเนตรนี้ขึ้นมาได้แล้ว ซาโตริเลนโกคุ เนตรนี้มีพลังแฝงมากมายเลย และเราก็ปลุกมันได้จริงๆ แน่นอนการที่จะพัฒนาสิ่งนั้นให้มันดีมากขึ้นไปอีกอะเราต้องเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งนั้นให้ดีเสียก่อน เข้ามาเลย อือหือ โอ้ยกันไม่อยู่มึนนะดิเอา skill Q ไปก่อน เป็นไงล่ะ โดนเข้าไปหนึ่งจัง แต่ท่านี้มีความรู้สึกว่ามันจะสั้นๆไปหน่อยนะ ซินโน โอโอ ไม่น่าใช้เลย ไม่ได้ผลกับบอสละสินะเนี่ย skill mode ไปก่อนเลย นี่ เป็นไง โดนเข้าไปซะ จัดเข้าไปหนึ่งชุด ยังไม่พอ โอ๊ย โดนลำแสงเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร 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 อือหือท่าตีอลังการมากรัศมีค่อนข้างกว้างเลย เริ่มคุ้นกับจังหวะนี้แล้ว เตรียมตัวให้ดี โอ๊ย เจ้างูขาว อ๋อ โอ๊ย มันมากันเยอะ แล้วมันเร็วมากด้วย ไม่รู้จะหลบยังไงเหมือนกันนะเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เจ้างูบ้าเนี่ย เอาไปทีนึง skill Q เริ่มคุ้นๆแล้ว ต่อด้วย skill mode ยังไงล่ะ ไถไปดิ ไถไป อือหือ โอ้ นี่ขนาดโดนจังๆนะเนี่ย มันยังลดไม่ค่อยเยอะเลยอะ skill ที่หนึ่งมาแล้ว เบิกเนตรเทพแห่งไฟ อือหือ โอ้ ประตูราโชมอน แข็งแกร่งจริงๆ เราไม่สามารถทะลวงนี้ได้จริงๆเหรอเนี่ย skill ที่สอง เป็นไงล่ะ พลังหลบหลีก หลบไปเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะมีร่างแยกอีกสี่ตัวพุ่งเข้ามายิงได้ด้วย skill ที่สาม โอ้โห จังหวะนี้วืดน่าเสียดายมาก เอา skill Q ไปก่อน เอ้ย เจ้างูขาว มาอีกแล้วเหรอเนี่ยมันไม่ปล่อยให้เราพักกันเลยอ่ะเอ้ย เอากลับคืนไปด้วย skill mode อืมอืม โห ตอนนี้เริ่มไถกันละ เอาแล้ว เตรียมตัวให้ดี แบบนี้ต้องหลบหลีก หลบหลีกแล้วจัดการ โอ้โห ท่านี้ค่อนข้างดีเลยเนี่ย ใช่ เราเริ่มคุ้นชินกับมันแล้วไง ต้องฝึกไปเรื่อยๆแล้วแหละเอ้ย จังหวะนี้เราโดนซีเมนต์เหรอเนี่ย เฮ้ย ยังไม่พอ เตรียมตัว ให้ดี ตายซะเถอะ นี่ไงเรา skill Q เรียบร้อย ตัดภาพมาที่แคว้นดิน เราต้องช่วยจัดการเจ้าพิลมะ นินจาผู้ใช้คาถาฟองสบู่สังหาร ระหว่างนี้เองก็ต้องฝึกใช้ skill mode ต่างๆ skill mode ต่อด้วย skill Q ทำให้ศัตรูถึงกับกระอักเหมือนกัน แต่เราเองก็พลาดท่าถูกคาถาฟองสบู่สังหารจนได้ คาถานี้ไม่ธรรมดาแฮะ แต่ก็ยังมีช่องว่างให้เราหลบหลีกจากคาถานี้ได้อยู่ ประสานอินใช้คาถาเทพไร้ลักษณ์เพื่อหลบหลีกและสร้าง damage ไปในตัวต่อด้วย skill ที่หนึ่งและรอจังหวะนี้แหละ รอให้ศัตรูออกมา ออกมาซะดีๆ เจ้าพิลมะ ไม่งั้นฉันจะบุกแล้วนะ มันหลบเราอยู่นั่นเอง ถ้ามันไม่ออกเราก็ต้องบุกโจมตีด้วยท่าหอกถาโถม แต่ท่านี้ไปไม่เคยสุดเลยครับ จึงต้องเรียกซูซานโนออกมาเพื่อสร้าง damage หมายจะจบศึกให้ทันก่อนตะวันตกดิน พอศัตรูบุกเข้ามาจึงใช้เทพไร้ลักษณ์ต่อ ก่อนที่จะพิชิตศัตรูด้วยคมหอกของสโตริเลนโกคุ คลิปต่อจากนี้จะเป็นการแจกโค้ด วี ไอ พี ฟรี เพื่อให้เพื่อนๆนำไปใช้หาของหรือนำไปเล่นกันได้เลยนะครับ ข้ามมาตีบอสไลท์โจเก้ สวัสดีเนจิ เทียบกับเซโนโดเก้แล้ว เซโนโดเก้กินขาดในเรื่องการตีบอสเลยนะครับ ด้วย skill God จากสเปคซีล่างหนึ่งล่างสองเลยนะ ทำให้การตีบอสค่อนข้างไว ข้ามมาตีสี่หาง gen สองต่อ ตัวมันค่อนข้างใหญ่อยู่นะเนี่ย เลยอยากใช้ร่างปีศาจเพื่อยิง skill ของเซโนโดเกะอีกครั้งหนึ่ง แต่กับ skill เอ่อ bug ทะลุตัวไปเฉย เงอมาก ในช็อตนี้แก้ด้วยนะเรียวเกม ก็เลยต้องใช้วิธีตีแทนแล้วค่อยเดินมาเก็บ skill เอาอีกทีแล้วกันข้ามมาเก็บ Shark Sword หรือซาเมฮาดะนั่นเองนะครับ เป็นดาบที่มี skill เท่ๆนะครับ อีกเล่มหนึ่ง ต่ออีกเล่มหนึ่งเป็น Amber Shipwreck แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็น Dune Shipwreck เป็นตระกูลเลเซอร์เหมือนกับ Amber Shipwreck เลยนะครับ ข้ามมาเก็บชินไดอัมไพแฟนอีกอันหนึ่ง เป็นอาวุธของมาดาระนั่นเอง ต่ออีกเล่มหนึ่งเป็นดาบดิโอเซนโคเบรดจากเมืองแอมเบอร์เก่าครับ ข้ามมาตีงูแดง Snake Summon ที่เมืองแทมเปส อันนี้ก็เป็นคาถา summon อีกคาถาหนึ่ง ที่มี rarity อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเลย ก็ถือว่าเป็นคาถาหายากอยู่เหมือนกันนะ โชคดีเหมือนกันแฮะ ข้ามมาตีหนึ่งหางเจนสอง พวกเจนสองคงไม่น่าจะใช้เวลานานเหมือนกับเจนหนึ่งนะครับ โอเคครับ shindo story ตอนที่สองก็ได้จบลงแล้ว ไว้มีโอกาสจะมาทำตอนที่สามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่รับชมมาถึงตรงนี้กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม